หนูว่าหนูจะกินซอสพริกได้แล้วอ่ะ
โอเคค่ะ
รอก่อนแบบนี้นะ
วันนี้แตมกับตอมจะกินซอสพริกนะคะ
ใช่อยู่ที่ร้านกันนะคะมาจิ้มกัน
ลอง
มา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 
เลย ว่าพี่จะผิด
จริงนะพูดจริงนะพี่เราอะจิ้มตรงเนี้ยแพรวาถ้าแพรวาจะกินแพรวาต้องจิ้ม
นี่หนูจิ้มจริงๆนะคะทุกคนพี่จิ้มจริงๆนะคะ
ดูนะ ดูนะ มันไม่เผ็ดเลย
ดูคอยดูนะ โอ๊ยยังไม่ได้จิ้มซอส
เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเลยว้าว
คอยดูนะ
แตมก็จิ้มกับเขาด้วยเหรอเช็ดทิชชู่นะคะ
ไม่เผ็ดเลย
เผ็ดไหม
โอ๊ย จะยืดอย่างนั้นเหรอคือ
กินน้ำได้ค่ะ
กินน้ำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จริงๆกินน้ำไม่ได้
หิวน้ำอ่ะ
กินน้ำได้ถ้าหิวน้ำก็กินน้ำได้แต่ไม่ได้เผ็ดเนาะ เออไม่ได้เผ็ดหรอก
หนูขอกินน้ำเพราะหนูเจ็บคอจริง
เป็นไงบ้างรสชาติ
เมื่อกี้กินมือมากอะไร
ๆอร่อยมาก
โอเคเย็นเย็นเย็น
งั้นหนูจะจิ้มอีกครั้งหนึ่งนะ ตัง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 
มัน
ของหู
คราวนี้พี่จะ
นิดเดียวอ่ะ
คราวนี้น้องจะมาจิ้ม
อืม
ซอสมะเขือเทศดูว่าจะเผ็ดหรือไม่เผ็ด ซอส
พี่ต้อมอย่าลุกไปลุกมาค่ะลูกนั่งนั่งกินดีๆค่ะ
มันน่าจะเผ็ดไหมอย่างเงี้ย ขอดู
พอดีเลย
<laughs> นางบีเลยด้วยอ่ะพี่ตอมนั่งกินดีๆค่ะ
เออ
อะไรอ่ะ ตกใจเหรอ
ใช่ มันไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะ
มากเลย
โอเคพี่ตอมกับพี่แตมกินซอสพริกได้นะคะบ๊ายบาย
อันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเลย ลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับ ครับ อย่าลืมกด subscribe ตรงหน้าด้วยนะครับครับ อย่าลืมกด subscribe